ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องลุงจงป้าเสริม วันนี้มีเมนู แกงไก่ใส่ฟักทองนะคะ
ครับ
ค่ะ มาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะ เครื่องปรุงก็มีพริกแกงนะคะ
ครับนี่ครับ
ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่แล้วก็มีฟักทองค่ะ
ครับ
มีฟักทอง มีต้นหอม มีแมงลัก แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ตะไคร้
หั่นไว้แล้วเนาะ
ค่ะ แล้วก็มีข่าค่ะ
ครับ เครื่องปรุงครบแล้วอุปกรณ์ครบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เข้าครัวเลยครับ
เข้าครัวเลยค่ะ
ครับ เรามาดูขั้นตอนการทำ
ขั้นตอนแรกก็เอาน้ำใส่ไปเลยนะคะ น้ำใส่นิดเดียวพอค่ะ เอาพริกแกงใส่ไปเลยนะคะ คั่วให้มันพอหอมนะคะ คั่วสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันหอมค่ะ เนื้อไข่ไข่ลง ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเอาเนื้อไก่ใส่ไปเลยค่ะ คั่วเนื้อไก่ให้มันหอมๆก่อนนะคะ ให้เข้าพริก ให้เข้าเข้าเนื้อ เข้าพริกแกง ให้เข้าเนื้อ จะได้หอมๆ
ไปแล้ว
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาน้ำใส่ไปเลยนะคะ เอาฟักทองใส่ไปเลยค่ะ
ขั้นตอนที่จะใช้เวลาหน่อยก็คือต้องรอ ให้ฟักทองมัน มันสุกเนาะป้าเสริม
ใช่ค่ะ
สักห้านาทีได้ไหม สักสิบนาที
ประมาณสิบนาที
ครับ
ประมาณสิบนาที ขั้นตอนต่อไป เรามาปรุงกันเลยนะคะ รออีกสักพักหนึ่งฟักทองสุกเดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาชิมดูกันเลยนะคะ ถ้าเครื่องปรุงเราไม่พอเราก็เติมได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็หอมใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยแมงลักค่ะ โรยใบมะกรูดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดแก๊สแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เมนูแกงไก่ใส่ฟักทองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะครับหน้าตา
หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่องลุงจงป้าเสริม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย